พร้อมแล้วบอกนะ
เอาไป
เดี๋ยวผมจะขับไปช้าๆ
เออ
พอรถมันเสถียรแล้วมันไม่ต้องเร่งแล้ว ถ้า 2-3 เดือนที่แล้วนี่คือที่กักตัว
<laughs>
14 วันทุกคน เลยไม่มีใครกลับบ้าน
มีรถป้ายแดงเว้ย
<coughs> เนี่ยเขาเก็บยา
นั่นของฝนใช่ไหม
ไม่ใช่อีกอันหนึ่ง ดูดิ
ใครทำอ่ะ ถนนเส้นนี้
ร่วมกัน
อ๋อ ไม่ใช่ใครคนสร้าง หลวง
ไม่ นี่แหละ เจ้าของที่แต่ละที่ที่จะตัดผ่านเข้าที่ตัวเองนะ
อ๋อ
ที่จริงที่ฝนน่ะมันก็จะมีไฟนะแต่มันติดตรงโน้นน่ะหัวต้นทางน่ะเขาไม่ยอมโกน
อืม
นี่ เขียวๆเนี่ยเห็นไหม
อืม
หอม
บรรยากาศดีนะ
แต่ถ้าเกิดมาช่วงนาข้าวมันจะสวย เนี่ยปลูกหอม
ที่ฝนอยู่ไหน
นี่ไง
เอานี่
เนี่ย เห็นไหมมันจะยึกนิดเดียว แล้วก็ไปสุดนู่น ง่ายๆมันเหมือนมี
มีการพูดตัวปากล่าง
หนาวไหม
อืม
มันผ่อนไม่ได้เลยเนี่ย
ไม่ต้องผ่อนหรอก
โอ้เขาถอยเหมือนเกือบจะชนเลยอ่ะ
คนขายของตรงไหน
เนี่ยอยากจะไปที่นี่แหละ
อ๋อ
ปากทางบ้านลิงจำง่ายๆ <laughs> เห็นนะ
<laughs>
<laughs> ตรงเนี้ยไร่ละ3 ล้านวิทย์ เห็นนะเขาทำยาปลูกไว้ไอ้ยาสูบ
อืม
ฮะพุทธเบิกเมื่อวาน
คนระวัง บรรยากาศดีนะคนนะ
เออ เห็นว่าคนอยู่ริมถนนนะโชคดีมากเลย ได้ที่เพิ่มตั้งเยอะ ว่ายหมา ยัง
ทำไมภาพในรถมันสวยกว่า
เขาก็เจ๊ง
ฮะ
เดี๋ยวเขาก็เจ๊ง
เจ๊งอะไรเขายิ่งนู่นเขาทำบ้านเดือนละหลังสองหลังเขาก็ได้กำไรแล้ว นี่ไงกลับมาที่เดิมละ
กลับกันยังสองคนอ่ะ
ที่นา
ยังอยู่เลย
ยังอยู่ กลับมาเส้นเมื่อคืนละบ้านกุดช้าง
อืม
เห็นไหมมีช้างตรงนี้
มีช้างเหรอ
ช้างปลอมไง
โอ
เป็นใน้นั่น แล้วก็เดี๋ยวจะชี้ให้ดูว่าที่ตอนแรกอ่ะ
โอ้ยเจ็บ
ถามเขาแล้วตอนเช้ามาดู ว่าจะไปดูว่ามันเป็นยังไงแล้วว่าจะตกลงซื้อ
อ่า
ก่อนที่จะซื้อที่ตรงนั้นน่ะ
ไหนอ่ะกลับบ้านแล้ว
เดี๋ยวจะให้ดู วิทย์นึกดูดิบุรีเนี่ยมีที่เนี่ย แต่ขนาดยังไม่ได้ถมที่ตรงนี้นะ
อืม
โอ้
ได้วินี่นี่
ดูดิ
นี่ ว่างเยอะเลย
ที่ติดถนนคือที่ที่หลังเสาไฟฟ้าเป็นต้นไปนี่ปะ
เออ เสาไฟฟ้าคือที่หลวงนะโจ้ระหว่างที่เสาสองฝั่งเนี่ย แล้วถ้าเกิดใครอยากใช้พื้นที่ก็ต้องวางท่อและถม
เออถูกต้อง
นี่นะวิทย์ปั๊มน้ำมันนี่นะ
อืม
เห็นไหมไก่ย่างวิเชียรบุรี โอ้ยแต่มันขายแตงโมแล้วตอนนี้ขายกาแฟแล้วด้วย
ไหนอ่ะ
เนี่ย
อ๋อ
700,000
เนี่ยนะ
เนี่ย
ถูกนะ
เหรอ
ที่ตั้งแต่สังกะสีแล้วมีบ้านด้วยอ่ะ
โอ้ย
อืม
เนี่ย
เสียดายนะ
โอ้
ตรงนี้เลยเหรอ
ติดถนนนะ
เออ
ติดถนนมันซื้อของ
กี่ไร่
ไม่ถึงไร่
ได้
อ๋อ
ฉะเชิงเทรา ต่อรถ80 บาทไปลงฉะเชิงเทราไส้อั่ว ตอนเย็นอันนี้โลตัส
ช่วงเย็น
ถ้าเกิดมาขายบุหรี่ที่นี่ต้องวิ่ง3จังหวัด
ฮะ
ถ้าขายบุหรี่คาเมลที่เนี่ยต้องวิ่ง3จังหวัด
เหรอ
เพชรบูรณ์พิษณุโลก
ลพบุรี
ไม้ด่าง
แล้วก็ได้ค่ากันดารวะ
ได้เงินเท่าเดิม
อ่ะมาทำไมล่ะ
ก็ได้เป้าได้ยอดแล้ว3จังหวัดต้องดูเป้าเท่าไหร่ละ3จังหวัดอะคุมอะ และหลังรถอะต้องมีบุหรี่20-30 ลังนู่นอะ
ก็แข่งเรือกันตรงนี้เหรอ
เออ
ซิตี้ทัวร์ใช่ไหม
เออ
ซิตี้ทัวร์ 1 2 3
เนี่ยเข้าตลาดแล้ว ตลาดนี้ก็จะไม่ต่างอะไรกับภูเก็ตเลยนะวิทย์
หอมเหลือเกินหอมเหลือเกิน
ฮะ หอมไหม
ได้แล้วถ้าเกิดหลุดตรงนี้อ่ะ
เย็นตาโฟเจ๊ตุ่ม
11 โมงแล้วเนี่ย
ไปตลาดจะเดี๋ยวไหม ตลาด
เนี่ยบ้านโจโว
เดี๋ยวรถมา
บ้านอะไร
โจโวนี่ไง
ไป
ปันปัน
เดี๋ยวรถ
ไปเลย
ไปไปไป
เน้นมาเลย
แล้วปลูกเยอะแล้วนะได้ 200,000 กว่า
เออ เหรอ
ครั้งนี้ปลูกเยอะกว่าเยอะอีกอะ
เยอะกว่าเก่า
ไปเช่าเขาปลูกด้วยอะ
โอ้โห
แล้วใครปลูกให้อ่ะ
ก็ปลูกกันเองไงก็เขินเหมือนคล้ายๆว่าจ้างเขามาปลูกด้วยอะวิทย์
แล้ว
ใช้แรงตัวเองด้วยใช้แรงคนอื่นด้วย
มันคุ้มอะนะ
ไอ้ลิงก็ปลูก
เหรอ
ไอ้บอลอะปลูก
บอลปลูก
เป็นของเขาก็ยึดดิโจอันนั้นมันไม่รู้จะทำอะไรล่ะถูกปะล่ะ
ใช่เงินมันไปหมดแล้ว
เออ
ปิดดีกว่า
ตายมากเลย
ไม่ได้เลย
วัดเนี้ยมาทำแรกๆเขาทำให้หนูได้เคลียร์บริษัทได้เยอะเลยนะ
เหรอ
จนเกือบหมดอ่ะ
ไม่มี
แล้วจนมาติดอีกรอบ
เขาย้ายไปแล้วใช่ไหม
เขาบอกเหรอ
ก็มันบอกให้ยืมได้ใช้ด้วย
เฮ้ยวันนี้หวยออกนะฝน
ดูที่บิดครับกับหวยอะไรจะให้
อย่างน้อยได้สามตัวหน้าก็ยังดีวะ แต่ผลน่ะวิทย์ถ้าเกิดซื้อหวยนะ ยาสูบ
แค่สูง
เนี่ยไล่ยาสูบ
อ๋อ
เยย่าอยากมองวิว
ฮะ
เยย่าอยากมองวิว
มาชอบวิวเหรอ
เอ๊ะไปอีกแล้ว
อยู่แบบเนี้ยมีความสุขดีนะ
ไอ้ทรายอยู่แถวนี้ไม่ได้หรอก
เออ
โค้งหนึ่งก็คว่ำหนึ่งอ่ะ
ทุกวัน รถโจ้ไปซ่อมมาเยอะไหม
ฮะ
ไอ้รถไปซ่อมมาเยอะไหมรถวิทย์อ่ะ
3,000 กว่าบาท
3,000 3,600
แล้วใครจ่าย
มันบอกไอ้บ๊อบไปบ๊อบยังไม่จ่ายมาเลย
อ่า
อ้างว่าอาทิตย์เดือนแรกใช่ไหมที่ไปทำมันบอกเอาเดียว เคลียร์ให้เขาก่อน ว่ายืมให้คนนู้นคนนู้นมายืมคนนี้ก่อน
มันก็ยืมเขา2,000มา
อ่า
นะ
มันให้หนูขึ้นไปเลี้ยงให้ลาวาก่อน แล้วมันก็กลับมาบอกหนูว่า ขอยืมตังค์
มันจ่ายแล้วไหม
ปล่อยไปเดี๋ยวมันจ่ายก็จ่ายไม่จ่ายก็
จ่ายแล้วไหม
ยังมันจ่ายก็จ่ายถ้าไม่จ่ายก็ไม่ให้ยืมอีก แค่นั้นแหละ
ของเขายืมจนลืมแล้ว จนเขาลืมด้วย
เขาบอกแล้วจะจ่ายยืมอีก
อันนี้เขาเรียกอะไรกัน
อันนี้จะทางไปตลาดหล่มเก่าถ้าเกิดจำไม่ผิดนะ
ตลาดลมเขาใช่ไหม
เออจะไปตลาดหล่มเก่าจากภูทับเบิกอ่ะ
ไม่ต้อง
ลงภูทับเบิกแล้วไปตลาดหล่มเก่า
ไม่
อ่าใช่ใช่ใช่
มาคนนี้ได้คลิปเต็มแล้วก็
ไม่ต้องพูดเอาไว้ เพราะอะไร
เวลาไปดูจะได้รู้
ไม่ใช่พอเราเขียนนั่น
อืม
เฮ้ยตรงนี้ตรงไหนวะ เปิดเสียงก่อนเนี่ยจึงจะรู้อ๋อ
แล้วตอนนี้จะมีคาเฟ่อันนึงนะโจ
อืม
ที่เป็นคาเฟ่เดินนาน่ะคูนาน่ะ
อย่า
ในซอยเนี้ยเออ
คนเยอะป่ะล่ะ
ไม่โควิดไปกันหมด แต่ถ้าเกิดพูดถึงเนี่ยดูเป็นไอเดียไง
จริงๆนะเราทำเซเว่นเหมือนกรุงเทพเหมือนพัทยามาเปิดที่เนี้ยไม่มีนะเขาดูแล้ว
อะไรนะ